สวัสดีค่ะเพื่อนชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนแล้วก็พิจิกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปคนโสดชาวธาตุน้ำดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ วันที่ดูได้ที่ด้านล่างคลิป เป็นเรื่องราวพลังงานของคนจำนวนมากมายมาผสมปนกัน อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงสำหรับในบางท่านนะคะ ขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย ในช่วง 3 เดือนนี้สิงหากันยาตุลาคนโสดชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไรบ้าง เนื้อคู่อยู่หนใด มีโอกาสได้เจอใครไหม จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า ไพ่สี่ถ้วย มีคนเข้ามาค่ะ มีคนเข้ามาชอบเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆชาวธาตุน้ำอาจจะเลือกเยอะ ยังไม่ถูกใจ หรือคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้ตรงสเปคเราเท่าที่ควร นั่นไง มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ แล้วเขาค่อนข้างที่จะชอบคุณมากด้วยนะ เขาค่อนข้างที่จะหลงใหลได้ปลื้มในตัวชาวธาตุน้ำมากๆเลย หรือบางทีอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเองไปตกหลุมรักคนอื่นก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นกรณีแบบนั้นเนี่ย เขาดูเหมือนจะเฉยชากับเราเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาก็แอบปลื้มใจ แอบชอบ แอบพึงพอใจอยู่บ้าง แต่ว่าแสดงออกแบบนิ่งๆเฉยๆนะ ในกรณีที่เราไปชอบเขานะคะ แต่มองว่าน่าจะมีคนเข้ามาชอบเรามากกว่านะ ในเปอร์เซ็นต์ส่วนมาก มีคนเข้ามาชอบชาวธาตุน้ำมาหยิบยื่นความรักให้ มามอบความรู้สึกที่ดีให้ มาอาสาดูแลหัวใจ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ อาสา take care ดูแลหัวใจให้ แต่ชาวธาตุน้ำอาจจะยังไม่ได้พอใจเขาคนนั้นเท่าที่ควร ยังไม่ตรงสเปค ยังไม่ถูกใจมากเท่าไหร่นะ ประมาณนี้ นะก็เลยยังไม่ยอมตัดสินใจอะไร ยังเป็นสองดาบนะคะ ฟัง รู้ คุยด้วย พบปะพูดคุยทำความรู้จักได้ เหมือนกับว่าดูไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่อยากตัดสินใจอะไร คุณยังมองว่าอนาคตของคุณยังมีช่องทาง ยังมีทางไป แล้วก็ยังมีอะไรที่น่าจะมีอะไรที่ถูกใจ หรือว่ามีสิ่งที่ดีๆรออยู่ข้างหน้า ยังไม่ได้อยากหยุดอยู่ที่ใคร ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครมาเป็นตัวจริงในระยะ 3 เดือนนี้ แต่ว่าถามว่ามีคนเข้ามาไหม ผู้อ่านมองว่ามีนะคะ เพราะว่าไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของมือในอากาศที่หยิบยื่นถ้วยให้กับคุณ ถ้วยคือความรู้สึกนะคะ ไพ่ถ้วยเป็นไพ่ของความรู้สึก ใครคนหนึ่งที่หยิบยื่นความรู้สึกให้กับคุณ แต่ว่าคุณกอดอกหลับตาไม่มองเขา คือเหมือนกับว่ายังไม่ถูกใจเขาเท่าไหร่ แล้วก็แบบยังดูเฉยๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเองก็ได้ คือกรกฎพิจิก แล้วก็มีนเหมือนเพื่อนๆเองก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งธาตุลมธาตุไฟเป็นไปได้หมดเลยนะคะ ดูท่าทางจิตใจดีอบอุ่นอ่อนโยนเอาใจเก่ง แล้วก็ปากหวานด้วยสำหรับคนที่เข้ามานะ แต่มันก็ยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่ ยังไม่เอาใครทั้งนั้นนะคะ คือขอดูไปเฉยๆอะไรประมาณนี้ จะมองว่าเลือกมากไหมผู้อ่านมองว่าเพื่อนๆไม่ได้เลือกมากหรอก แต่ว่าเพื่อนๆอยากจะรอคนที่ถูกใจจริงๆมากกว่านะ คือคนที่เข้ามาสามารถคบได้คุยได้นะ แต่จะให้ไปเป็นคู่ควงคู่ครองเลยเนี่ย เพื่อนๆก็ยังไม่เอาอะนะคะ เพื่อนๆมองข้ามช็อตเนี้ยไปถึง คนในอนาคตประมาณนั้นนะคะ เนื้อคู่อยู่หนใดก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในอนาคตอยู่ คงยังไม่มาในช่วงระยะ 3 เดือนนี้นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ แต่ว่ามีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ มีคนให้เราได้รู้จักนะ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดเป็นโซเมต ไพ่อยากบอกอะไรเราคะ จักรวาลอยากบอกอะไรเรา คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการมีพลังความคิดสร้างสรรค์ มันเป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆ เรามีพลังของความคิดสร้างสรรค์ มีพลังของการที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มีพลังของการรอใครสักคนหนึ่งในอนาคต นึกถึงอนาคตอันไกล อันไกลนะคะ ชีวิตเดินต่อ รับรู้ว่ามีคนมาชอบ รับรู้ว่ามีใครที่รู้สึกดีๆ และหวังดีหรือปรารถนาดี หรือรักเราอะไรแบบนี้ โอเค คุณรับรู้ แต่ว่าจะให้คุณไปเลือกหรือตกลงรับคนคนนั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตเลยแบบนี้ คุณก็ยังไม่เอา รู้สึกว่าคุณยังอยากจะสร้างสรรค์ชีวิตของตัวเองแบบนี้ต่อไปอีก แล้วก็ใครคนหนึ่งที่คุณรอจริงๆเนี่ย เขายังอยู่ในอนาคตอยู่ โอเค สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมรับฟังกัน ขอให้ชมแบบเป็นนิทานสนุกๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผู้อ่านอาจจะทำนายตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ หากคำทำนายไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากไลค์กดติดตามช่องเอาไว้ด้วย เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ